พักอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพลังประชารัฐยังร่วมรัฐบาลอยู่ MOU 44 นี่ตั้งแต่สมัยไหนข้อมูลนี้ก็เก่ามากแล้วถูกไหม
ครับ
ครับเรื่องไปคบหากับคุณฮุนเซนนี่ก็รู้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรถูกไหมครับวิสัยทัศน์ต่างๆคุณทักษิณไม่ได้เพิ่งมาแสดงครั้งแรกแต่แกพูดไอเดียแกมาตั้งแต่สมัยไหนแต่ไรพูดง่ายๆคือถ้าคุณธีรยุทธ์เนี่ยอยากจะร้องเรื่องนี้ร้องได้ตั้งนานแล้วเพราะข้อมูลมีอยู่แล้วแต่ทำ
ครับ อ๋อ นี่คือมันร้องหลังจากถูกพลังประชารัฐถูกออกจากรัฐบาล
ออกและแถมยังเขียนอยู่ในตัวเอกสารที่คุณไปแถลงด้วยผมก็เลยถามไหมครับว่าประชาชนท่านฉลาดกว่าผมเยอะท่านรู้เลยว่าวันนี้ถ้า
อ๋อ
ลุงป้อมยังมีคนของแกอยู่ในรัฐบาลยังควบคุมกระทรวงที่แกรู้สึกยังต้องอยู่กับรัฐบาลอยู่เนี่ย จะเป็นไปได้ไหมที่จะมีการร้องอย่างนี้
ไม่มีหรอก ไม่มีการร้องอย่างนี้
ผมมองว่าคงเป็นไปไม่ได้แต่เอาละสมมุติว่าเป็นอย่างที่คุณสามารถบอกว่าเราก็ควรจะให้มีการตรวจสอบ
ครับ
วิธีการตรวจสอบไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องตรวจสอบโดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับไม่งั้นเราจะมีสภาไว้เพื่ออะไรเราจะมีศาลยุติธรรมไว้เพื่ออะไรเราจะมีองค์กรคณะกรรมการต่างๆไว้เพื่ออะไร
ครับ อืม
ถูกไหมครับเหมือนที่ผมถามไงเกิดพรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาประชาชนทั้งประเทศไทยตื่นตระหนกตกใจหมูเด้งหายไปจากสวนสัตว์เขาเขียว
ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญไหมต้องยุบพรรคไหมว่ารัฐบาลปล่อยปละละเลยให้ขวัญใจหมูเด้งสุดที่รักพวกเราหายตัวไป
อ่า
มันก็กลายเป็นเรื่องตลกแล้ว
ไม่คืออาจารย์จะบอกว่ามันเหมือนกับพุ่งตั้งใจจะพุ่งเป้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ยังไงให้ยุบพรรค
เพราะอะไรครับเพราะมันมีกระบวนการนี้แหละที่เคยใช้มาแล้วและเห็นผลกับพรรคก้าวไกลซึ่งถูกยุบไป
ให้ทำโทษ ครับ
ก็เลยคิดว่าตอนนี้วิธีการต่อสู้ทางการเมืองปกติเขาต้องสู้กันด้วยที่ฝีมือ ไอเดียนโยบายผลงาน
คราวนี้ไปฝากที่ศาลรัฐธรรมนูญ
แต่เขาไม่มีฝีมือไม่มีไอเดียไม่มีนโยบายไม่มีผลงานคุณธีรยุทธ์เนี่ยแพ้การเลือกตั้งอ่ะพูดง่ายๆเพราะชาตินี้ไม่รู้จะเลือกตั้งชนะกับเขาได้ไหมพรรคของคุณก็แพ้นะครับถึงเวลาคุณอยากจะชิงอำนาจคืนมาคุณก็เลยจะมาใช้ศาลเป็นเครื่องมือในการร้องเข้าไปสิ่งที่คุณธีรยุทธ์ทำเนี่ยคือผิด 49 ชัดๆเลยคือใช้สิทธิเสรีภาพในทางที่ไปบิดเบือนหลักการทางประชาธิปไตยเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยสิ่งที่คุณธีรยุทธ์และพวกและนักร้องผิดคีย์นักร้องหลงป่าทำมาตลอดเนี่ยคือคุณนั่นแหละว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะครับคุณไปบอกว่าสิ่งที่เขาเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานคุณทักษิณ จะแสดงวิสัยทัศน์คุณก็ยังไปเอาผิดเขาเขาจะเป็นเพื่อนกับผู้นำประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะเพื่อนบ้านเราเป็นเพื่อนกับเรามันดีกว่า มีสงครามคุณอยากจะมีนายพลแก่ๆที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นแล้วไปชวนเขาทะเลาะไหมล่ะคุณอยากมีผู้นำแบบนั้นเหรอถูกไหมคุณก็อยากมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ไปไหนก็มีแต่คนจับมืออยากจะมาคุยอยากจะมาฟังผมถึงบอกว่าเป็นเวรกรรมจริงๆครับที่เราต้องมาอยู่กับคนแบบนี้คนอย่างคุณธีรยุทธ์และคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับแล้วคุณไปดูประวัติคุณธีรยุทธ์สิคุณเคยทำคดีให้ใครคุณเคยรับจ้างใครมาบ้างไอ้ภาษาที่คุณเขียนก็ภาษาเรื่องเดิมหนังม้วนเดิมทั้งนั้นเลยหยุดนะครับแล้วผมก็หวังนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโปรดวางหลักวินิจฉัยเลยว่าคุณจะเอามาตรา 49 เนี่ยมาดึงให้ศาลเป็นเครื่องมือทางการเมืองแบบนี้ต่อไปไม่ได้มิฉะนั้นเนี่ยนะครับต่อไปนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับต่อไปนี้รัฐบาลจะออกนโยบายไหนนโยบายก็ต้องมานั่งฟังคลิปแล้วอุ้ยตายแล้วมีคุณทักษิณพูดเรื่องนี้ไหมอ่ะสมมติคุณทักษิณเคยพูดเรื่องแก้ปัญหายาเสพติดแล้วรัฐบาลก็อยากจะแก้ปัญหายาเสพติดแล้วก็พูดไม่ได้เหรอครับจะแถลงนโยบายแก้ยาเสพติดก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวไปพูดตรงกับคนอีกคนนึงเดี๋ยวมีคนมาร้องยุบพรรคแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ย49เนี่ยไม่ได้พูดเรื่องยุบพรรคไว้นะครับแต่เราเห็นมาแล้วว่ามันเป็นเชื้อไฟ มันเป็นการวางหมากไปสู่การยุบพรรคในขั้นต่อไปคดีนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆเลยเป็นเรื่องของความไม่พอใจว่าฉันแพ้เลือกตั้งฉันสู้เขาไม่ได้เธอยังสามารถดึงสสในพรรคฉันไปอีกฉันก็ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วอ่ะก็เหลืออาวุธอยู่ไม่กี่อย่างถูกไหมครับก็คือไปอ้างมาตรา 49 ขึ้นมาคือถ้าคุณอ้างมาตรา 49 ในทางที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเช่นคุณบอกว่าเอายกตัวอย่างใหม่นะสมมติคุณบอกว่า
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งมีนโยบายที่จะทำลายประชาธิปไตยมีนโยบายไปสมคบคิดกับต่างชาติมายึดอำนาจอธิปไตยปลดกองทัพออกไปเอากองทัพต่างชาติเข้ามาเอาอย่างเงี้ยสิผมว่าเข้าท่าถูกไหมมันจะเข้าไม่เข้าอีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าคุณจะอ้างอะไรอย่างนั้นเนี่ยอย่างนั้นนะผมสนใจคุณกำลังอ้างว่ามีคนบางคนใช้สิทธิเสรีภาพในทางที่ผิดเช่นคุณทักษิณไปปราศัยบอกว่าพี่น้องครับ
ครับ
วันนี้เราต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ ไปล้อมศาลกันไม่ให้ศาลพิจารณาคดีได้อย่างเงี้ยผิดแน่นอนถูกไหมคุณไปใช้เสรีภาพแสดงความคิดเห็นเรียกคนมาชุมนุมล้อมศาลอย่างเงี้ยผิดแต่คุณทักษิณไม่ได้ทำคุณทักษิณก็ไปศาลคุณทักษิณก็ต้องไปขึ้นศาลก็อยู่ในกระบวนการที่ทำแล้วคุณอยากจะเอาผิดคุณทักษิณอะไรเนี่ยนะครับคุณต้องมีหลักฐานถ้าคุณบอกคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงคุณต้องไปหาแพทย์มายืนยันคุณต้องไปถามแพทย์ที่เป็นคนตรวจวินิจฉัยโรคไม่ใช่คุณมโนแล้วก็ไปคิดเอาเองมันไม่ได้นะครับมีคนบอกผมนะว่าสงสารลุงป้อม
ครับ ครับ อืม
สงสารลุงป้อมเพราะอะไรสงสารว่าลุงป้อมถูกลูกน้องรอบตัวหลอกนะครับถูกลูกน้องรอบตัวหลอกว่าลุงเอาเลยเอาเลยต้องลุยนะครับแล้วลูกน้องก็ไปเจรจาหาผลประโยชน์อะไรว่าถ้าจะให้ฉันไม่ร้องต้องอย่างนี้ถ้าไม่ให้อย่างนี้ฉันจะร้อง
อืม
ลุงป้อมก็กลายเป็นตัวตลกในสายตาประชาชนทั้งนั้นที่ความจริงเนี่ย
โอ้
ถ้า พลเอกประวิตรลองดูตัวอย่างจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมก็ไม่ได้พอใจนะเพราะคุณพลเอกประยุทธ์เป็นคนทำรัฐประหารแต่อย่างน้อยผมคิดว่าคุณพลเอกประยุทธ์ยังมีศักดิ์ศรีและสติมากพอที่จะรู้ว่าอะไรเหมาะอะไรควรรู้ว่าอะไรต้องหยุดพลเอกประวิตรเนี่ยเหมือนกับไม่รู้ว่าต้องหยุดตรงไหนนะครับแล้ววันนี้พลเอกประยุทธ์ท่านก็ไปสบายแล้วถูกไหมท่านก็หมายถึงว่าท่านอยู่ในที่ที่ท่านก็มีเกียรติยศศักดิ์ศรีของท่านแล้วอะแต่พลเอกประวิตรเป็นอะไรล่ะตอนนี้ไปสภายังไปประชุมไม่ได้เลยจะมาร้องแร่แหกกระเชอใช้ เอาการเมืองมาเปื้อนศาลอย่างเงี้ยผมเนี่ยนะครับอยากจะปกป้องศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้เป็นตกเป็นเหยื่อหรือเป็นเครื่องมือทางการเมืองของนักการเมืองที่ไม่มีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นหวังว่าศาลเนี่ยวินิจฉัยวางหลักเลยครับว่าคดีนี้เนี่ย เป็นประเด็นทางการเมืองล้วนๆไม่ควรจะรับไว้พิจารณาครับ